สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมไปสั่งไอ้ เอาไม่ใช่ True Move นะครับ เขาโทรมาเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นนะครับที่เราเสียรายเดือนนี่แหละเสียเน็ตรายเดือนนะครับก็ส่งโทรศัพท์มาให้เครื่องนึงนะครับนี่ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับมันเป็นโทรศัพท์รุ่นไหนนะฮะ แกะก่อน บอกเป็นรุ่นเอ่อ tcl นี่แหละเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามัน มันมันสวยมันใช้งานดีไหมนะฮะ แกะเลยแล้วกันฮะไม่ต้องรอนะฮะทุกคนเนาะ เฮ้ย ทุกคนมีถุงด้วยเดี๋ยวมีถุงวะ อันนี้เอาไว้บีบนะฮะทุกคน ถุงสุญญากาศไหมแบบปล่อยลอยปลื้ม ลอยปลื้ม แบบนี้ <laughs> นี่โทรศัพท์ เอ่อ tcl ยี่สิบ อาร์ ห้าจี ด้วยนะครับทุกคนแน่ ห้าจี แล้วด้วย ผมเคยได้ยินไอ้ มันมีแต่ tcl นี่มันเป็นโทรทัศน์เดี๋ยว โทรทัศน์นะครับทุกคน tcl เนี่ยเป็นโทรทัศน์นะ แต่ไม่เคยได้ยินสักทีว่ามันมีโทรศัพท์นะฮะ พอดีมันผมใช้โปร เออสี่เก้าเก้านะครับทีนี้เขาก็เลย ก็เป็นโปรเดิมนั่นแหละแต่ว่าเขาส่งโทรศัพท์มาให้เครื่องนะครับ ผมก็เลยเอานะฮะก็พอดีนะครับเอาไว้ถ่ายคลิปลงนะครับส่วนมากเมมจะเต็มนะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะเป็น tcl นะครับนี่ tcl ยี่สิบ อาร์ ห้าจี นะครับ ยี่สิบ อาร์ ห้าจี นะครับนี่ ยี่สิบ อาร์ ห้าจี ตรงนี้นะ มาเดี๋ยว unbox กล่องเลยนะครับทุกคน เขาบอกว่าถ้าแกะแล้วเปิดเครื่องปุ๊บก็ถือว่าเริ่มสัญญานะครับก็เริ่มประกันนั่นแหละเออเริ่มประกัน แต่ผมก็ไม่ได้หวังประกันประเกินอะไรหรอกได้มาฟรีนะฮะ พังก็ไม่เสียดายนะครับได้มาฟรีอยู่แล้วปกติก็ต้องเสียรายเดือนอยู่แล้วนะ คือเดือนนึงก็ต้องก็ต้องมีเน็ต unlimited อยู่แล้วไงผมก็ใช้เน็ตปกติอยู่แล้วนะ เขาเห็นเราใช้โปรนี้เขาก็เลยส่งโทรศัพท์มาให้ไง พอดีมีโทรศัพท์ใช้อีกเครื่องนึงพอดีนะครับสำรองไว้ เพราะว่าไอ้เครื่องใหญ่เนี่ย ใช้จนสมบุกสมบันมากอ่ะ อืม อืม tcl แกะถุงออกแล้วนะฮะทุกคนก็แกะซีลตรงนี้ออกนี่นะครับมันมีซีลตัวนี้อีกนะฮะ นี่ซีลตัวนี้แกะซีลออก หญิงแนนอยากรู้ที่โทรศัพท์เขาอ่ะ อยากรู้สิ
เขาอยากเห็นน่ะ
อยากเห็นไหม
อยากเห็น ให้
บอก
ให้เขาบ้างสิให้เขาสักเครื่องนึงสิโทรศัพท์เขาพัง
ไม่ได้เองใช้ไอโฟน จะเอาทำไม
เองก็ซื้อ iPhone ให้เขามาอีกสักเครื่องได้ไหม
โอ้ซื้อซื้อ iPhone ใหม่สักเครื่องนะฮะ อันนี้ผมได้เครื่องฟรีมานะเธอเครื่องฟรี อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องนะครับทุกคนครับนี่แกะออกมาแล้วนะฮะ
อ๋อ เขาอยากได้มั่งวะ
เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าว
ยังยังยัง
อย่างไง
ใจเย็นยัง
ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน
หุยสวยนะครับทุกคนสีฟ้า เป็นเอ่อ tcl นะครับแล้วก็มีทั้งหมดสามกล้อง เออมีทั้งหมดสามกล้องท่านผู้ชม ไม่ธรรมดานะนี่ครับ ครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูแล้วกันนะฮะ แต่เครื่องนี้มันผูกสัญญานะครับผูกสัญญานะ ผูกสัญญาสิบห้าเดือนนะครับตัวนี้ ก็คือเราไปเปลี่ยนใช้โปรอื่นไม่ได้นะครับ เราก็ต้องใช้ให้ครบสัญญาไปเลย
เองก็ต้องถอดซิมเครื่องนั้นมาใส่เครื่องนี้เลย
ก็ใช้ซิม ทรู ได้เหมือนกันใช้ได้เฉพาะ ทรู ไง เข้าใจปะ
เธอก็เอาให้เขาดิ
จะได้เฉพาะ ทรู
เขาจะได้มีเน็ตอ่ะ
มันอยากได้อย่างแน่แน่เฮ้ยอย่าไปบีบดิ บีบเป็นเด็กไปได้ ทุกคนเปิดมาแล้วเป็น tcl นี่ฮะ เดี๋ยวลองลองมาดูว่ามันจะไวไหม แต่จอดำสนิทมากเลยนะแต่ว่าไม่รู้เขาแถมอะไรมามั่งนะครับทุกคนผมเปิดเครื่องแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะมีเคสให้มั้งหรือไม่มี
นี่หูฟังไหม
เอ อ มีนะครับเขามี
ฟิล์ม
ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มนะครับฟิล์มนะฮะ
ฟิล์มสำรองไง
อ่าแล้วก็แถมเคสมานะครับ เฮ้ยไม่ธรรมดานะแถมเคสด้วยนะทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเปิดเครื่องไม่ติดอยู่เดี๋ยว เป็นเคสใสนะครับเป็นเคสใสก็มาตรฐานของเขาแหละก็มีเป็นเคสใสให้ก็ยังดีนะครับมีเคสใสให้ก็เข้ามาก็จะเป็นเอาฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวเห็นไหม อ่านี่เป็นนี้แบบนี้ เดี๋ยวสตาร์ทก่อนเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะ เราต้องตั้งภาษานะครับเพราะว่ามันเปิดเครื่องมาใหม่เนาะ ตอนนี้มี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเอาภาษาไทยก่อน ภาษาไทยกดหนึ่ง เริ่ม เชื่อมต่อเครือข่ายหากหากคุณมีซิมการ์ดก็ใส่ได้เลยไม่ใส่ข้ามไปก่อนนะครับเราไม่มีซิมการ์ดเนาะ เราก็ใช้ตัวนี้ Wi-Fi ไปก่อน ศูนย์ เชื่อมต่อไปครับ เขาบอกว่าถ้าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าไปแล้วนะครับก็นะ มันมันจะ เกิดความผิดพลาดจากเครือข่ายหรือความผิดพลาดทั่วไปเกี่ยวกับระบบธุรกรรมการเงินกรุณาย้อนกลับหน้าเดิมย้อนกลับหน้าเดิมไงวะ เดี๋ยวผมบวกเครือข่ายมาแล้วกันนะ ตั้งเป็น ห้าจี ได้ไหมศูนย์ อืมเชื่อมต่อไป เรียบร้อยครับผม อ่ามาแล้วนะครับทุกคน ก็ให้เราตั้งเวลานะครับ แล้วก็ให้เราใส่ Gmail อะไรแบบนี้แหละนะฮะก็ เดี๋ยวข้ามไปก่อนเลยดีกว่าข้ามไปเลย ข้ามไป ข้ามก่อนยังไม่ตั้ง ก็ให้เรา สแกนลายนิ้วมือนิ้วมืออะไรแบบนี้นะครับ เราก็ถัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถัดไป ถัดไปก่อนนะครับ นะมันก็จะยากกันตอนแรกนะครับ อ่า นี่ครับผม เดี๋ยวดูกล้องกันนะครับดูกล้อง เฮ้ยรู้สึกตื่นเต้นอ่ะ นะมันมันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยนะครับ เฮ้ยกล้องกล้องไม่น่าเกลียดนะครับทุกคนกล้องแบบ ใช้ได้เลยนะ พอดีเลยแบบว่าเราไม่มีโทรศัพท์แบบสำรองไงนะ อืม ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเครื่องถ้าเครื่องเราซื้อมันจะราคาประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน นะครับที่ผมไปเช็คดูนะของ tcl เนี่ยนะ เราถือว่าได้มาฟรีก็โอเคนะครับก็ เป็น ข้างล่างก็เป็น Type C แล้วนะนี่เป็น Type C คือเป็นเป็นตูดชาร์จรุ่นใหม่นะครับทุกคนตูดชาร์จรุ่นใหม่นะ อืม สามกล้อง คุ้ม คุ้มแล้วฮะ นี่ แล้วก็มีนะครับ อันนั้น นี่ครับ มีตัวชาร์จของ tcl ให้นะครับตัวหนึ่งแล้วก็เป็นสาย เอ่อ ยู เอส บี Type C นะครับเป็นรุ่นใหม่เนาะ เพราะตัวเก่ามันเป็น ยู เอส บี ยู เอส บี ซี เออ นะครับอันนี้เป็น Type C แล้วนะครับเป็นตัวใหม่แล้ว ชาร์จไวด้วยนะครับตัวนี้ได้ชาร์จไวด้วยนะ ชาร์จไวเอ่อเดี๋ยวผมดูข้างกล่องให้นะครับชาร์จไว เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะทุกคนได้เก้าสิบเฮิร์ตซ์ด้วยนะหน้าจอเก้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ คอแปด แบต สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ห้าจี นะครับ จอ หกจุดห้าสอง นะฮะ แต่ผมเคยดูรีวิวมันชาร์จไว ยี่สิบ วัตต์หรือเท่าไหร่นี่แหละนะครับต้องไปเช็คดูอีกทีนะกันนะ ก็นะครับก็ให้ดูเฉยๆนะครับทุกคนนะก็เผื่อ เผื่อว่านะครับเราใช้ TrueMove อยู่แล้วมี เขาโทรไปให้เปลี่ยนโปรแบบนี้นะครับทุกคนก็เปลี่ยนไปได้เลยนะฮะ นะ ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะ นี่ ก็เอามาเป็นเครื่องสำรองเราได้นะฮะ เครื่องไม่ขี้เหร่นะไม่เหมือนแบบว่า ของ เอ่อไม่กะโหลกกะลาเลยนะครับของดีเลยนะครับทุกคนเอายังไงก็อย่าลืมนะครับ เอามาให้ดูเฉยๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะ ได้โทรศัพท์ไปก็ไม่ใช่อะไรคือจะเอาไปทำคลิปนี่แหละนะทุกคนอืม ทำคลิป ยูทง YouTube เรานี่แหละนะครับก็ตามนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตาม YouTube ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไม่เก่งรีวิวนะอันนี้คือ unbox ให้ดูเฉยๆว่าผมได้มานะครับทุกคนนะ ก็ ติติมาได้นะครับทุกคนนะต้องการดูคลิปแบบไหนก็อยากให้มันมีหลากหลายคลิปนั่นแหละนะฮะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วทุกคนครับ ไปแล้วฮะทุกคนครับ คุ้มแล้วบ๊ายบาย